รายได้ youtuber เป็น 0 ถ้าไม่ผ่าน 5 ข้อนี้ครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe แน่เด้ออยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด
สวัสดีครับผมเสกสรรปั้น YouTube เดี๋ยวเราไปดูทั้ง 5 ข้อนี้กันเลยดีกว่านะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ข้อแรกก็คือก่อนที่เราจะมีรายได้เราต้องกรอกแบบฟอร์มภาษีให้ผ่านด้วยนะครับนะซึ่งเราจะไปกรอกใน Google AdSense นะอันนี้พี่น้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับเพราะว่าเรื่องของภาษีเนี่ยณตอนนี้นะครับมันมีภาษีอยู่2ที่นะ ก็คือภาษีของสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้นะครับผมก็ได้ทำคลิปสอนเอาไว้แล้วนะว่าเรามีวิธีกรอกอย่างไรนะครับแต่ว่าตอนนี้พี่น้องหลายคนก็จะว้าวุ่นใจนะครับว่าเจ้าตัวภาษีสิงคโปร์ล่ะ ที่เขาเพิ่มมาใหม่เราจะแก้ไขอย่างไร ตรงนี้ผมก็บอกแบบตรงไปตรงมานะครับไม่อ้อมค้อมเลยว่าผมก็ยังกรอกไม่ผ่านนะครับ นะเพราะว่าผมก็ใช้ทั้งบัตรประชาชนใช้ทั้งภงด91ส่งไปแล้วมันก็ยังไม่ผ่านอยู่ดีนะครับตรงนี้นะครับถ้าพี่น้องท่านไหนมีพาสปอร์ตก็ลองพาสปอร์ตได้นะครับในส่วนนี้นะครับนะแต่ว่าพี่น้องไม่ต้องเป็นห่วงนะครับนะคือ เขาระบุว่าเป็นภาษีของสหรัฐอเมริกาตรงนี้เนี่ยเราต้องกรอกให้ผ่าน นะครับเราถึงจะมีโอกาสได้รายได้หมายความว่าถ้าเป็นภาษีสิงคโปร์แล้วเนี่ยผมคิดว่าถ้าเรากรอกยังไม่ผ่าน ไม่น่าจะมีผลอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการรับรายได้นะครับนะแต่ว่าเราเนี่ยอาจจะโดนภาษีมากขึ้นเท่านั้นเองนะครับคือเรายังรับเงินได้เหมือนเดิม แต่ว่าเราอาจจะโดนหักภาษีมากขึ้นอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆนะครับพี่น้องท่านไหนที่ได้ข้อมูลอะไรมาเพิ่มเติมรบกวนมาแจ้งผมด้วยนะผมจะได้เอาไปเล่าให้พี่น้องท่านอื่นๆฟังนะครับแล้วก็ต้องขอกราบอภัยด้วยนะครับที่ตอนนี้ยังหาวิธีไม่ได้เลยนะครับในส่วนของภาษีสิงคโปร์นะครับแล้วก็พี่น้องท่านไหนครับที่ยังกรอกภาษีของอเมริกายังไม่เป็นนะครับผม นะอันนี้ก็ไปดูคลิปผมได้เลยนะชื่อว่ากรอกภาษีบุคคลธรรมดา และตามด้วยชื่อเสกสรรปั้น YouTube นั่นเองนะครับผมแล้วก็ส่วนที่ผมอยากจะให้พี่น้องระมัดระวังก็คือชื่อใน AdSense ที่เราใส่ลงไป นะครับแล้วก็ชื่อในแบบฟอร์มภาษี แล้วก็ชื่อในเจ้าตัวบัญชีธนาคารที่เราจะกรอกลงไปทีหลัง ทั้ง 3 ชื่อนี้นะครับ จะต้องเป็นชื่อเดียวกันนะ แล้วก็จะต้องเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับ ไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่อาจจะกรอกภาษีอเมริกาไม่ผ่านนะ เพราะว่ามี อยู่เคสหนึ่งที่ลูกศิษย์แจ้งมาบอกว่าถ้าเรากรอกไม่เหมือนกันแล้วมันจะกรอกภาษีไม่ผ่านนะครับ ผมก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังนะ ต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของ ข้อที่2นะครับที่เราจะต้อง รู้แล้วต้องทำให้มันผ่านด้วยนะครับ ก็คือเราจะต้องยืนยันตัวตนนะครับผมนะซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถทำผ่านแอป YouTube Studio ได้เลยนะครับ ซึ่งการยืนยันตัวตนนะครับผมมันมีอยู่ 3 วิธีตามที่ระบบแจ้งมา ผมขีดเส้นใต้ตัวสีเหลืองที่วิธีที่2นะครับ เพราะว่าวิธีแรกค่อนข้างจะยุ่งยาก เพราะว่าเขาเนี่ยจะมีคล้ายๆเป็นวิดีโอให้เราดู แล้วเราก็ต้องทำตามคำสั่งเขา ซึ่งพี่น้องท่านไหนเนี่ยที่ฟังภาษาอังกฤษอาจจะไม่ถนัดเหมือนกับผม ก็อาจจะไม่สะดวกนะครับ แล้วก็วิธีที่ 3 อันนี้เนี่ยคือทางระบบเป็นคนจัดการเอง เราเลือกไม่ได้ เพราะฉะนั้นวิธีที่ 2 นี่แหละก็มีโอกาสมากที่สุดเลยนะครับ นะแล้วก็วิธีทำล่ะครับ ก็ให้พี่น้องนะ ก็คือ ให้พี่น้องเนี่ยถ่ายรูปบัตรประชาชนนะครับ ตรงนี้ นะแล้วก็พยายามถ่ายให้เห็นภาพชัดเจนนะครับ นะเราต้องเห็นรายละเอียดที่ครบถ้วนด้วยนะครับ ห้ามเอากระดาษมาปิดนู่นปิดนี่ไม่ได้นะครับ เราต้องเห็นเต็มๆทั้งใบให้เห็นแบบครบถ้วนด้วยนะครับผม นะเสร็จแล้วเนี่ยพอส่งไปเสร็จแล้วนะครับ ก็จะใช้เวลาตรวจประมาณ 1 วัน นะครับ ถ้าสมมติว่าครั้งแรกส่งไปยังไม่ผ่าน เขาให้ลองอีก 1 ครั้ง นะครับ แต่ถ้าลองแล้วเนี่ยยังไม่ผ่านอีกก็ต้องรอไปถึง 1 เดือนเลยนะครับ ถึงจะส่งได้ใหม่นะครับ ในส่วนนี้ แล้วก็พี่น้องหลายคนนะครับ ผมเจอมามากกว่า 70% คือยืนยันตัวตนตัวนี้ไม่ผ่าน มีอยู่เหตุผลหนึ่งครับ ที่ผมคิดว่าน่าจะเกิดจากกรณีนี้นะครับ ก็คือ เวลาที่พี่น้องนะครับ สมัครบัญชี Gmail ใช่ไหมครับ เช่นอะไรนะ seksan@gmail.com นะครับ ตอนสมัครบัญชี Gmail เขาจะให้กรอกวันเกิดด้วยนะครับผม จำได้ไหมเขาจะถามว่าเราเนี่ยวันเดือนปีเกิดวันที่เท่าไหร่ ซึ่งตรงนั้นนั่นแหละครับผมมันจะต้องตรงกับ บัตรประชาชนของเรานะครับ ซึ่งถ้ามันไม่ตรงเมื่อไหร่แล้วนะ มันก็จะทำให้เรายืนยันตัวตนไม่ผ่าน เพราะทางระบบจะมองว่ามันเป็นคนละคนกันนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องท่านไหนที่ อาจจะกรอกข้อมูลวันเดือนปีเกิดไปแบบมั่วๆสมมุตินะ ให้ไปแก้ไขเลยนะครับที่ myaccount.google.com /personal-info นะครับ ไปแก้ให้มันตรงกับบัตรประชาชนของเรา มันถึงจะยืนยันตัวตนผ่านนะอันนี้ต้องแจ้งไว้ก่อนเพราะว่ามีพี่น้องหลายท่านยืนยันไม่ผ่านนะครับ แล้วก็จะไม่ได้รับเงินจากเจ้าตัวค่าโฆษณาใน YouTube นะครับ แล้วก็อันที่ 3 ครับผมเมื่อยืนยันตัวตนแล้วเราก็จะต้องยืนยันที่อยู่ด้วย หรือที่เรียกว่ารับจดหมายพินนะครับผมนะในนี้เนี่ยก็คือเราจะมีรายได้ครบ 10 ดอลลาร์เมื่อไหร่ นะครับ ทางระบบเนี่ยก็จะแจ้ง ว่าเขาส่งจดหมายพินมาให้เราทางอีเมลนะครับผม นะซึ่งปกติเราจะรอประมาณ 1 เดือน นะแล้วก็พี่น้องท่านไหนเนี่ยที่รอแล้วมากกว่า 1 เดือน จดหมายเนี่ยผิดซองส่งมาไม่ถึงนะครับ ให้เราเนี่ยขอได้ใหม่เลยนะครับผมซึ่งขอใหม่เนี่ยได้ทั้งหมด 3 ครั้ง ถ้ายังไม่ได้อีกนะครับ ก็คือรอไป 3 เดือนแล้วยังไม่ได้รับจดหมายอีก ครั้งที่ 4 ก็คือให้เราเนี่ย จะมีที่ใน Google AdSense นะ ให้เราส่งสำเนาบัตรประชาชนไปให้แทนเป็นการยืนยันที่อยู่แทนนะครับผม นะเมื่อเราได้จดหมายมาแล้วนะครับ ฉีกซองออกมาจะมีเลข 6 ตัว เราก็เอาเข้าไปกรอกใน Google AdSense ตรงนี้ได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็เรื่องของเจ้าตัวจดหมายพินนะครับผมก็คือตรงนี้ต้องระวังดีๆนะครับ เวลาที่เราสมัครเจ้าตัว Google AdSense ตอนเปิดสร้างรายได้นะ จะมีอยู่ตำแหน่งหนึ่งนะครับที่เขาถามเราว่า select your country ก็คือประเทศของคุณคือประเทศอะไร นะครับ ตรงนี้นะครับผมก็คือเราต้องกรอกประเทศที่เราสามารถรับจดหมายพินได้นะ ผมเจอพี่น้องหลายท่านเนี่ยอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการไปกรอกประเทศมั่วๆนะครับ แล้วก็เวลาที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ เวลาที่เราเนี่ย ทำการกรอกรายละเอียดเพื่อที่ว่าจะให้ส่งจดหมายพินมาหาเรา นะครับ ตรงนั้นเนี่ยประเทศเนี่ยมันแก้ไขไม่ได้นะครับ ก็คือจะต้องตามที่เรากรอกไปตอนครั้งแรกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้กรอกมั่วไม่ได้นะ พี่น้องท่านไหนที่อยู่ต่างประเทศก็ต้องวางแผนดีๆว่าเราจะรับจดหมายพินจากในไทยหรือในประเทศที่เราไปอยู่นะครับผม นะตรงนี้เราก็วางแผนเลยนะ ถ้ามีคนรับจดหมายที่ไทยได้ก็จะดีนะครับ และก็ให้เขาส่งโค้ด 6 หลักมาให้เราแทนแบบนี้ผมว่าก็น่าจะสะดวกนะครับผม นะถ้าท่านไหนกรอกผิดไปแล้วครับ มีวิธีทางเดียวเท่านั้นก็คือว่าต้องลบบัญชี AdSense แล้วก็สมัครใหม่เท่านั้นถึงจะเปลี่ยนประเทศได้นะ เพราะประเทศมันเปลี่ยนไม่ได้นะครับ ต่อมาครับผมอันที่4ครับผมก็คือ ถ้าเรายืนยันต่างๆเสร็จไปหมดแล้วครับผมสุดท้ายก็คือให้เราเลือกธนาคารนะครับ นะครับ เราเลือกธนาคารก็คือตอนที่เราเนี่ยแหละครับผมมียอดเนี่ยครบณตอนนี้นะก็คือให้ครบ100ดอลลาร์ก่อน นะครับเขาถึงจะมีที่ให้เราเนี่ยใส่บัญชีธนาคาร นะครับแล้วในกรอบสีแดงนะครับก็จะเป็นสิ่งที่ผมอยากจะเน้นย้ำพี่น้องทุกท่านก็คือ ชื่อนามสกุลนะครับจะต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมนะไม่งั้นเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงกรอกภาษีไม่ผ่าน นะครับแล้วก็ชื่อธนาคารแล้วก็ Swift Code เนี่ยตรงนี้ถ้าพี่น้องบอกว่าจะไปหาได้ตรงไหนผมก็ได้รวบรวมเอามาไว้ให้แล้วนะครับนะซึ่งตรงนี้พี่น้องก็สามารถแคปหน้าจออันนี้ไปดูได้เผื่อว่ากลัวจะกรอกไม่ถูกนะครับ นะให้เราเอาชื่อภาษาอังกฤษของธนาคารใส่ลงไปแล้วก็ Swift Code ตัวนี้ก็ใส่ลงไปเลย นะครับแล้วก็ Swift Code ตรงนี้อย่าลืมนะครับจะต้องเป็นตัวหนังสือพิมพ์ใหญ่ตามนี้เป๊ะๆเลยนะครับผม นะแล้วก็สุดท้ายนะครับข้อที่5ก็คือถ้ายอดเงินเราครบ100ดอลลาร์เมื่อไหร่แล้วนะครับ นะระบบก็จะโอนเงินให้เราในเดือนถัดไปนะครับก็อยู่ที่ประมาณ วันที่ 21 ถึง 25 ของเดือนถัดไปนะครับ แล้วก็ยอดเงินใน Google AdSense นะครับปกติเนี่ย ถ้าเราไปเห็นเนี่ยเราอาจจะตกใจว่าทำไมมันขึ้น0ดอลลาร์นะครับระบบจะอัปเดตยอดเงินใน AdSense เนี่ยซึ่งเป็นยอดเงินที่ใกล้เคียงกับสิ่งที่เราจะได้รับนะ ก็ประมาณวันที่15ของทุกเดือนนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าก่อนวันที่15ยอดเงินใน AdSense อาจจะเป็น0พี่น้องก็อย่าตกใจไปนะครับผม แล้วก็สุดท้ายครับก็คือผิดหวังได้แต่อย่าสิ้นหวัง ผิดพลาดได้แต่อย่าลืมแก้ไข สูญเสียอะไรก็สูญเสียไปแต่อย่าสูญเสียกำลังใจในชีวิตเรา พี่น้องท่านไหนยังไม่ผ่านกฎยังไม่มีรายได้อย่างไรผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านด้วยนะครับ นะมาร่วมพูดคุยปรึกษากับผมได้ใน LINE นะครับที่ชื่อว่า @sek YouTube นะครับผมว่าผมอาจจะพอช่วยแนะนำอะไรได้นะครับผม นะวันนี้ก็ผมให้พี่น้องอย่าลืมลุย5ข้อนี้ให้ครบนะครับถึงจะมีรายได้จากยูทูบเบอร์นั่นเองนะครับ ขอบคุณมากครับลงมือเฮ็ด